วันนี้มาดูรถจัดได้เต็มฟรีดาวน์อีกหนึ่งคันนะครับ รถสภาพสวยๆนะ ตอนนี้เป็นช่วง high season แล้วนะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะแล้ว ใครที่ทำธุรกิจทัวร์อยู่ก็จับจองไว้ได้เลยนะครับคันนี้ สภาพสวยๆ เดิมแท้จากโรงงานทั้งคัน รับประกันโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา สามารถนำช่างมาตรวจสอบได้ หรือจะขับเข้าศูนย์ตรวจสอบก็ได้ทางเรายินดีนะครับ ฝาท้ายก็ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆ รอบคันขาวสะอาดมาก เป็นสียอดฮิตด้วยนะฮะรถตู้สีขาว หรือว่าจะเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้นะ เป็นรถประจำเหมือนกับว่าประจำครอบครัวไปได้ทั้งครอบครัวเลย สภาพสมบูรณ์มากนะ กระจกไฟฟ้า push start ปรับพับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองบานนะ บานหลังสองบานเลย มัลติมีเดียก็ครบนะ จอมาจอ Android ด้วยนะ เบาะหนัง หลังคาก็สะอาดสะอาด เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ด้านหลังก็นั่งได้หลายท่านเลยทีเดียว แปดที่นั่งนะครับ ด้านหลัง เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงาน สวยๆ เราซื้อมาเนี่ย เราก็เอามาตั้งขายเลย เดิมๆนี่ครับ ฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆนะ ไม่มีรอยเคาะนะ รับประกันด้วยนะ รับประกันเรือนไมล์ด้วย ไมล์แท้ ใครเอาไปใช้เนี่ยรับรองว่าสมบูรณ์แบบมาก ฝากระโปรงหน้าก็สวยๆ คานก็ไม่เคยเคาะไม่เคยถอดนะ แท้ทั้งคัน คันนี้ลูกลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเครดิตดีเนี่ยจัดได้เต็มฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือสอบถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความไว้ได้ หรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ